รถคันนี้นะฮะ เริ่มแรกก็เป็นแบบความใฝ่ฝันนะฮะของ ขาซิ่งนะฮะ จากเราที่เคยอยู่ในวงการรถมาก็อยากจะมีรถแรงๆไว้ประจำสำนักสักคันหนึ่ง ก็ตอนนี้กระแสกระบะดีเซลก็กำลังมานะฮะ ก็ต้องมองไปที่อีซูซุ ยกไป ทำการ modify กันเลยนะฮะคันนี้
If it's silent in dismay, it won't break this feeling down. If I conquered this my way, I'd devour, I'd surround. If it hurts you just a little.
ก็หวังไว้เลข 10แหละครับคันนี้
เลข10ใช่ไหมครับ
แต่วันนี้มันเป็นรายการ 201 เมตรนะครับของ IC10 เขาก็หวังไว้เลขก็ประมาณเลข 6แล้วครับประมาณ
เลข 6 คิดว่าน่าจะทำได้แน่นอน
ครับผม ครับผม
นี่ครับขอบอกว่าเอาเป็นว่ารายละเอียดต่างๆของรถคันนี้ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยความดุดันความเจ๋งขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันใน on DVD ของ Trucksecret ได้ มาครั้งนี้ครับมาที่สระบุรีเดินทางจากกรุงเทพมาประมาณชั่วโมงเศษๆเอง โอ้โหมันอ่ะผมบอกเอางี้ดีกว่าความมันวันนี้เนี่ยบอกว่าไฮไลท์นี่คืออะไรไฮไลท์ของวันนี้คืองาน มีเอาง่ายว่ารุ่นหนึ่งครับเป็นเจ้าพ่อหลังถนนครับเรียกได้ว่ารถเถื่อนหลังถนนมาวิ่งกันครับวันนี้ แล้วนอกจากนั้นรุ่นใหญ่ open โบใหญ่เกียร์ซิ่งโบใหญ่เกียร์ฟาด โกศลเพชรไทยนครเลสซิ่ง 2014 จัดที่นครศรีธรรมราชแห่งนี้แล้วทีมงาน Trucksecret on DVD ของเราเนี่ยลงใต้มาเพื่อเก็บงานครั้งนี้โดยเฉพาะครับ
มีเลยนะครับ แต่
Trucksecret on DVD.